สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะจ๊ะในคลิปนี้นะฮะมันก็เป็นเกมเกมรถนะฮะเกมหนึ่งนะฮะใน Play Store ซึ่งมันก็น่าเล่นอยู่นะแล้วคือแบบมันตรงปกไงเจอมาเยอะมากเกมที่แบบไม่ตรงปกนะฮะโอ้โหหน้าเกมนี่คือแบบสวยงามน่าเล่นแต่ว่าพอเข้าไปเล่นจริงๆโอ้โห กูนึกว่าแม่งเล่นอะไรอยู่โอ้โหแบบไม่ตรงปกเลยนะฮะเน่ามากโอเครถอันนี้นะฮะพี่ก็แต่งมาเป็นยังไงสีม่วงข้างหลังนี่สีแดงเลยนะลายแดงแรงฤทธิ์เลยเอาละฮะเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าแก๊งมาเฟียในชาตินี้ก็คือผมนี่แหละครับหน้าตาดีด้วยบอกไว้ก่อนเขาก็จะมีตัวละครให้เราเลือกนะจ๊ะอันนี้คือสไปเดอร์แมนสีเขียวแล้วมึงเต้นท่าอะไรวะ <laughs> โยกโยกโยกไอโยกโยกโยกคุณนึกว่าเต้นเพลงปลาบู่ทองนี่อันนี้ฮะมีลิงด้วยลิงจักจักรักจริงๆแล้วก็มีสไปเดอร์แมนร่างดำนะฮะร่างชั่วร้ายแต่จริงๆผมไม่ชั่วร้ายนะครับแล้วก็มีไอตาลุงผมขาวนะฮะลายดอกใส่เสื้อลายดอกด้วย <laughs> สวัสดีครับผมคือนักเพาะกายแต่ก็อยากขี่รถเหมือนกันนะครับใจมันรักโอเคลองตาหนุ่มคนนี้แล้วกันนะฮะ มานี่เขาก็มีให้เราเลือกรถโอ้โห รถสวยงามมากเอารถเราก่อนเลยกันนะฮะดูดิคือตัวเกมตรงปกมากนะฮะคือหาดียากเกมแบบเนี้ย <laughs> คือไม่ได้อวยนะคือแบบดูด่านเขาไปแล้วครับด่านนี้ก็คือโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหแม่งโอ้โหอย่างดีนะรถทำไมมันดีดขนาดนี้เนี่ยหรือว่ารถมันกากหรือว่าคนเล่นมันอ่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะฮะโอ้โหก็คือด่านเนี้ยเวลาขี่อ่ะต้องขี่ดีๆนะฮะเพราะว่าไม่งั้นรถมันจะดีดได้โอ้โหไปเลยฮะนี่คือท่อหนูหรือเปล่าเนี่ยในนี้มีหนูหรือเปล่าโอ้โหรถฟ้าโอ้โหตายห่าแล้วกู ชิบหายฝีมือการขับรถแบบนี้ขับรถหรูๆไม่ได้นะฮะบอกไว้เลยโอ้ดูโอ้โหเป๋มากอะไรตรงนี้ไปได้ไหมได้โอเคมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอ้โหเดี๋ยวว้ายโอ้โหตกน้ำไปแล้วกระโดดไปเลยกันโอ้ผมอยากเล่นน้ำมานานแล้วในที่สุดผมก็มีโอกาสที่มากระโดดน้ำทะเลสมใจอยากโอ้โหตายห่า ดูการตายยังเหมือน GTA อะคิดดู มาเรามาเริ่มกันใหม่เลยดีกว่านะฮะเบรกก่อนเบรกก่อนเลี้ยวเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวใจเย็นพ่อหนุ่มโอ้โหเดี๋ยว เกือบเลยเถิดนะฮะโอ้โหเรื่องของเราเกือบเลยเถิดเดี๋ยวหันหลังไปไหนก่อนเลี้ยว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 ค่อยๆค่อยๆนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายด่านนี้คือแบบมันค่อนข้างยากนะฮะแรกๆคือง่ายโอ้ยตกไปอีกแล้วอะไรวะเนี่ยกูขี่รถอะไรของกูวะไม่เข้าใจเลยจริงๆเลยอ่ะกูควรไปขี่จักรยานนะพูดตรงๆโอเคมา เรามากด reset ได้นะฮะมันกด reset ได้พี่ก็ลืมนะฮะโอ้โหค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไปเลยจ้า ค่อยๆไปวึบปู้เรียบร้อยแหม่รอบนี้ไม่ตกไม่ตก ไม่ตกแน่นอน เพราะว่าผมนะมีประสบการณ์แล้วไงก็มีประสบการณ์ดิมึงตกมาแล้ว2-3รอบถ้ายังไม่มีประสบการณ์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ไปเลย รถลูกฉันโอ้โหมาแล้วตรงนี้โอ้ยตรงนี้มีอะไรอะสปีดโบ๊ทไปแล้วจ้าบูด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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมึนหัวชิบหายแล้วกูขี่ปกติก็ลำบากอยู่แล้วมึงจะมากลับหัวให้กูขี่อีกโอ้ไม่เข้าใจ นั่นไงฟั่มเป็นไม่รู้ที่ท่าเลยโอ้โห กิ้งเป็นลูกชิ้นตกใต้โต๊ะเลยกู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โหหน้ารถนี่ยับแล้วนะเนี่ยประกันรับประเคมหรือเปล่าโอ้ยประกันกุมขมับแล้วนะประกันไปเลยจ้าไปแล้วค่อยๆไปนะฮะขี่จะเฉากลางตรงกลางไปแล้วถึงไหมเนี่ยโอ้โหถึงไหมกระโดดรถแบบรอๆเอาจิบหายแล้วกระโดดรถไม่ทันมาด่านต่อไปเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะรอบนี้เรามาเปลี่ยนสไปเดอร์แมนชุดรัดไข่กันหน่อย <laughs> คือแบบโอ้ชุดเขียวด้วยลองรถคันใหม่ไหมเอาเป็นคันนี้ได้บ้างดีฝ่านี่พี่อะตอมพี่อะไรวะชื่ออะไรนะชื่อทอมหรือชื่อตอมชื่ออะไรอ่ะที่มันเป็นหนังเรื่อง Fast 8จำชื่อไม่ได้ว่ะที่ พี่เขาหัวโล้นๆหน้ากล้ามบึกๆกะจำชื่อไม่ได้วะชื่อทอมไหมชื่อตอมหรือชื่อทอมไม่รู้จำไม่ได้ช่างมันโอเคนะฮะตรงนี้ไปแทลโบโอ้โหมึนหัวจริงๆเลยหมุนติ้วเป็นลูกข่างเลยกูโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรถค่อนข้างดีดโอ้โหดูถนนอย่างมันวับโอ้โหสะท้อนกับพระอาทิตย์ถนนนี้ยังสวยว้าวก้อนเมฆโอ้งามพระรามเก้าว้าวโอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงนี่มองลงข้างล่างนี่เสียวไส้กันเลยนะค่อยๆขี่ค่อยๆขี่รถแบบนี้มันค่อนข้างดีดนะฮะเดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ต้องใจเย็นๆดิฟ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 ไป Fast 8โอ้ยโอ้โหแม่งกูมาเจอตรงนี้อีกค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆเพื่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอ้โหหน้ากูนี่เบี้ยวไปครึ่งแล้วนะโอ้ my god นี่คือเฮ้ยอะไรเอ้าเฮ้ยกูไปไหนอ๋อเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งงงนึกว่าเลยถนนนะฮะไม่ใช่อะไร <laughs> โอ้ตกใจหมดโอ้โห กูมาเจอถนนแบบนี้อีกแล้วรถดีดดีวะอะถึงตรงนี้ไม่ต้องกดอะไรนะฮะกด speed ไปอย่างเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวรถมันจะดีดเอาไปเลยจ้าโหตอนนี้กูเริ่มจะอ้วกแล้ว โอ้โหฝากกูจะเล่นเกมจบกูอ้วกแล้วมากระโดดไปอย่างหล่อๆหนึ่งทีปึ๊บโอ้เอ้าล่วงทะเลไปเลยอ๋อโอ้นึกว่าจะแพ้ <laughs> ล่วงทะเลไปเลยอะ มาอันนี้คือโอ้โหด่านต่อไปนะฮะโอ้โห กูเจอถนนที่แบบว่ามันเลื้อยเหมือนกิ้งกืออีกแล้วอะคือเกมนี้นะกูงงแน่ๆกูต้องมึนกูต้องอ้วกโอ้สวัสดีครับผมคือริงจุ๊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 โอ้โหถ้ามึงจะต่อยขนาดนี้มึงไปเล่นกังฟูไหม มาแล้วฮะ พี่ลิงกังฟูของเราเอารถคันใหม่แล้วกันนะฮะ นี่รถฐานฟอร์เมอร์บ้างละกันนี่มาอย่างจ้าบนี่ตอนเด็กๆ อยากลองขี่มานานและรถฐานฟอร์เมอร์นะฮะ ภาคแรกนี่คือสนุกมาก ภาค ที่4ที่5นี่คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โห คือแบบไปโอ้โหกูมาเจอด่านแบบนี้อีกแล้วมารถไต่ถังนะฮะ แต่อันนี้ไม่ใช่ รถไต่กำแพงโอ้ยคือถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือมึงเก่งมากเลยนะขี่ได้ขนาดนี้ ไปเลยโอ้โห หมุนด้วย โอ้โหรถคนข้างในรถอ้วกแล้วมั้งพี่ลิงของเรานี่น่าจะอ้วกไปแล้ว ไปแล้วจ้ามาไต่ตรงนี้ต่อโอ้มึนจริงๆเลยเอ้ยแต่โชคดีที่จ๋อเอากล้วยมากินในรถโอ้โห มึงกินเสร็จเอาเปลือกไปทิ้งด้วยนะเว้ยเดี๋ยวเน่าในรถนี่โอ้โหนึกว่าจะยากด่านนี้ไปเลยจ้ากระโดดลงรถแบบเท่ๆโอ้โหเฮ้ยลิงกระโดดจากรถได้ยังไงวะเนี่ย มาเรามาเลือกตัวใหม่กันบ้างพี่คนนี้เอาเราเอาไปแล้วนะฮะเรามาเป็นสไปเดอร์แมน ร่างชุดดำนะฮะชุดดุร้ายใครบอกว่าฉันร้ายดูท่าเต้นฉันก่อนโอ้โหเต้นตามูตามีขนาดนี้หาว่าฉันร้ายโถเอ้ยแกนี่มันปักปามจริงๆดูจากท่าเต้นของพี่แกแล้วนะฮะดูท่าทางแบบว่าไม่น่าจะดุร้ายเท่าไหร่มารถคันสุดท้ายที่เราจะลองมาเรามาดูกันเดี๋ยวนะเปิดประตูรถแบบประตูไม่ต้องเปิดคือเจ๋งนะฮะหายตัวเข้าไปเลย <laughs> เห็นกลางคืนนี่ตกใจนะประตูรถไม่เปิดแต่ว่าเข้ารถได้ยังไงว้าวไปเลยจ้ามาข้างหน้ามี status สบูเตอร์ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไปเลยจ้าโอ้โหแม่งเอ้ยอย่างเท่โอ้โห มากลับหมุน มาใช้มุมกล้องแบบนี้อีกแล้วกูมึนหัวนะเว้ยโอ้โหตายห่าแล้วจะอ้วกแล้วเนี่ยสงสัยต้องไปกินยาแก้อ้วกสักเม็ดสองเม็ดก็ว่ากันไปว้าวชิบหายแล้วเอารถหยุดนิ่งเฉยโอ้โหแล้วกูจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยไปเลยเพื่อนค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปฉันยังไม่รีบนั่นไงกูมาเจอทางโค้งค่อยๆดิฟค่อยๆดิฟค่อยๆดิฟโอ้เดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะฮะโอ้โหเบรกได้เบรกเด้อถ้าไม่เบรกนี่มึงลงคลองไปเลยนะบอกไว้เลยนี่ไปแล้วโอ้โห หมุนแบบหล่อๆนี่กระโดดลงจากรถโอ้โหนี่เป็นยังไงโอ้โหอ้าวชิบหายแล้วตกทะเลไปเลยแพ้ไหมโอ้ยนึกว่าจะแพ้ มาฮะเดี๋ยวเรามาแต่งรถขำๆเล่นๆกันนะฮะมา สีโอ้โหนี่ไงเราเลือกสีได้เอาเป็นแบบว่าสีดำแม่แบบเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเป็นแบบนี้แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะนี่ตรงนี้สีแดงนะอะก็เหมือนเดิมไหมใช่นี่อะไรโอ้ยเฮ้ยเอาเลือกลายได้โอ้โหเล่นต้องนานไม่รู้ว่าเลือกลายได้จะบ้าก็ละมั้งโอ้โหอีบ้าเอ้ยเล่นต้องนานไม่รู้ว่าฮะว่ามันเลือกลายได้ โอ้โหแม่งอย่างสลัมอย่างเสลอนะฮะโอเคมาโอ้โหนี่ลายเลยอะว้าวอย่างเฟี้ยวอย่างฟ้าว้าวหูเอาเลยนะฮะเอาเลยแล้วก็ ไอตัวนี้ เราเลือกลายได้เอาเป็นลายแดงนะฮะมาเดี๋ยวมาดูตรงเอ้าทำไมไม่ save วะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเฮ้อ อะไรวะมันแล้วมันไม่ save หรอเฮ้ยอันนี้ก็เหมาะนะเหมาะเด้อเอ้ยไม่เอาเอาลายเดิมนี่ลายนี้ลายนี้ยังเฟี้ยวยังเฟี้ยวเลยนะฮะโอเคเราต้องกดตรงนี้ด้วยขอโทษทีพี่โง่ไป ไปโทษใครแล้ววะนะโอ้ตัวรถดำสนิทเอาไงอะโอ้โห เอาไงเอาไงโอ้โหอย่างเท่อย่างเฟี้ยวอะแก คือแบบอย่างเฟี้ยวลองไปสีชมพูบ้างดูดิอ่ะเอาใจสาวๆนี่โอ้โห เอาไงสีชมพูอะอย่างสวยอุ้ยสีขาวสีขาวก็ไม่ติดนะคะอุ้ยสีขาวไม่ติดเลยสีขาวไม่ติดนะฮะเอาเป็นสีนี้ดีกว่ามานี่สีนี้ คิตตี้มารุโกะโอ้น่ารักมาแล้วก็เอา ลองดูลายใหม่หน่อยละกันนะฮะลองเปิดใจนี่โอ้โห เอาไงอะเฮ้ยอย่างสวยเอาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเฮ้ยอีกนานไหมวะเอ้ยเอาเมื่อกี้ลายนี้นี่หว่าที่พี่เลือกตอนนั้น เอาลายนี้เอาลายนี้ลายดำโอ้ยเฮ้ยยังสวยอันนี้สวยมากเอาเลยเรียบร้อย แพ้มากแพ้สีนี้มากบอกตรงนี่ล้อรถนะฮะเอาไงล้อรถเอาแบบใหญ่ๆหน่อยโอ้โหอันนี้ก็อุ้ยนี่สวยสวยเอานี้ดีกว่านะฮะโอเคมาจัดไปโอเคมาเราไปลองวิ่งกันดูสักตั้งหนึ่งนะฮะมาฮะเรามาลองวิ่งกันดูสักตั้งโอ้โหดูก่อนโอ้ยยังสวยใจคือละลายไปหมดแล้วว่าคือแม่งโหแจ่มมากเลยสีเนี้ย แม่งคือแบบใจฟูนะฮะเห็นแล้วใจฟูไปเลยมาขี่ไปเลยจ้าโอ้โหยังสวยอะแกมาไปเลยจ้าโอ้โหอย่างฉ่ำนะฮะสะท้อนกับแสงอาทิตย์คือสวยมากไปเลยจ้าติดเตาตัดไปเลยโอ้โหกูเจอด่านแบบนี้อีกแล้วมึนหัวไปสิโอ้เดี๋ยวรถดีดว่ะรถดีดแต่ว่าก็ยังคงตัวได้อยู่โอเคไปเลยนี่ status ไปเลยจ้าหมุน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 เป็นเลข8เลยมึงโอ้โหตรงนี้เป็นด่านสายลุงด้วยลายตาไปอีกกูมึนหัวเข้าไปอีกโอเคขี่ไปนะฮะไปเลยจ้ารถคันนี้คือแบบอย่างสวยนะฮะติด status ไปเลยนี่ไปเลยแล้วก็เหินฟ้าไปเลยจ้าโอ้โห อย่างแหลมนะฮะนี่กระโดดโชว์เอาชิบหายแล้วเอ้า ไม่ถึงหรอวะเนี่ยอะไรวะอ๋อแต่ว่ายังผ่านนะฮะ เอาละฮะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะจะได้แบบรับชมคลิปต่อไปนะฮะสนุกแน่นอนโอเคใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดได้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย